อาจารย์หงมีสติสัมปชัญญะ ระลึกรู้สึกตัวในการพูดการกระทำหรือการคิดได้ตลอดเวลาไหมครับด้วยความเคารพครับใช่นะใช่นะ มีตลอดนะไม่ไม่หลุดนะไม่หลุดนะ ยิ่งยิ่งเป็นเป็นช่วงที่ไลฟ์อย่างเงี้ยหรือว่ามีคนมาถามเรื่องธรรมะอย่างเงี้ยจะจะเป๊ะมากเลย <laughs> จะไม่หลุดนะจะเป๊ะมากเลยนะแต่ถ้าใช้ชีวิตทั่วไปอย่างเงี้ย ใช้ชีวิตในบ้านหรือว่าการทำงานทั่วไปมันก็มีเหมือนกันนะ มันมันก็มี เขาเขาไม่เรียกว่าหลุดอ่ะมันมันยังไงมันก็พลาดนะยังไงมันก็พลาดนะการกระทำหรือว่าคำพูดบางทีมันก็พลาดเหมือนกันนะพระอรหันต์ก็พลาดเหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าจะไม่พลาดนะแต่แต่ตอนที่แสดงธรรมหรือว่าพูดคุยธรรมะเนี่ย ก็จะจะนิ่งมากเลยนะจะนิ่งมากเลยจะไม่หลุดนะจะไม่หลุดยากมากเลยนะ ยากมากเลยที่จะหลุดนะ ก็จะจะมันจะเกิดอธิจิตอธิศีลอธิปัญญาขึ้นมาเองนะตอนที่พูดคุยธรรมะมันมีกระแสไงมันมีกระแสแห่งธรรมอย่างเงี้ยถ้าเป็นระดับพระพุทธเจ้าก็ เอ่อตอนในเอ่อในในตำราบอกไว้นะ ก็ตอนที่พระพุทธเจ้าอยู่ปกติเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะท่านก็ใช้ชีวิตปกติแล้วแหละแต่พอท่าน พูดเกี่ยวกับธรรมะหรือว่าสอนธรรมอย่างเงี้ยหรือว่าเทศให้ญาติโยมฟังเนี่ยท่านก็จะมีพระกันส่องแสงใช่ไหมท่านก็จะมีพระกันส่องแสงซึ่งก็ไม่รู้ว่าส่องแบบไหน <laughs> ไม่เคยเห็นเลยกัน <laughs> เดี๋ยวพวกที่ ที่ติดตำรามากๆก็จะแบบ มันเป็นคำแต่งใหม่ <laughs> เรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ไม่มีอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่นะแต่ผมเคยเห็นในฝันนะ ผมเคยฝันว่าได้เจออยู่นะแต่ไม่รู้จริงไม่จริงนะก็ฝันว่าได้เจอนะ ก็ท่านก็มีแสงออกมาจริงๆนะเป็นแสงแบบเหมือนพระจันทร์เสี้ยวเงี้ย ออกมาสองอันเนี้ย ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงแค่นั้นแหละ <laughs> ก็มันเป็นฝันนะนะมันก็เป็นฝัน อาจารย์ครับอาจารย์สามารถแยกสภาวะระหว่างกุศลกับอกุศลในจิตตัวเองได้ไหมครับได้นะได้นะ ถ้าเข้าถึงระดับนี้แล้วไม่สงสัยนะไม่สงสัยในสิ่งนั้นว่าทำได้หรือทำไม่ได้อย่างเงี้ยนะ มันจะรู้เองเลยนะมันจะรู้เองเลยเอออันเนี้ยทำแล้วจะไม่โอเคอันเนี้ยทำแล้วจะโอเคอย่างเงี้ย ก็มันมันจะมันจะประมวลผลไปให้เรียบร้อยเลย ก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน <laughs> ทำไมมันทำได้ไงก็งงเหมือนกันนะก็งงเหมือนกันจะรู้เลยว่าเรื่องไหนพูดได้เรื่องไหนพูดไม่ได้ไงมันมันเป็นออโต้เลยนะเป็นออโต้ ก็ครูบาอาจารย์บอกว่าอธิจิตอธิศีลอธิปัญญามันก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้าถ้าไม่เข้าถึงอ่ะ มันก็ยากนะมันก็ยาก <laughs> อาจารย์พอจะเล่าเหตุการณ์ตอนอาจารย์บรรลุธรรมเป็นโสดาบัน ให้ฟังได้ไหมครับมันเป็นเหมือนตำราที่ท่านบอก แสดงไว้หรือเปล่าครับเช่น ว่ามีญาณที่หนึ่งคือนามรูป ปฏิเสธ ญาณเป็นต้นครับ อืมผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ ลองไปหาดูคลิปใน YouTube นะในช่อง YouTube อ่ะผมอธิบายละเอียดเลยนะ ผมสำเร็จตอนที่พ่อขาวละสังขารนะ อีกวันหนึ่งนะอีกวันหนึ่ง วันที่สิบสามธันวานะผมสำเร็จสิบสามธันวาหกห้า ก็เดือนหน้าก็จะครบสองปีละ ก็จะครบสองปีละคือมันก็ต้องเรียนรู้ไปนะมันก็ต้องเรียนรู้ไปนะมันไม่ใช่ว่า เอ่อสำเร็จปุ๊บมันจะได้เต็มภูมิเลยอ่ะมันมันต้องเรียนรู้นะอย่างพระอรหันต์ก็เหมือนกันนะครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่มาเล่าให้ฟังอ่ะเข้าป่าสี่ปีห้าปีหลังจากที่บรรลุแล้วเนี่ยก็ เพื่อเพื่อทบทวนไงว่าแบบ เอ้ยมันจะทำยังไงทำยังไงดีอย่างเงี้ยระดับพระอรหันต์นะใช้เวลาเยอะนะใช้เวลาเยอะมากเลย แต่ผมเนี่ยมันก็ต้องเรียนรู้ควบคู่กับทางโลกไปด้วยนะ มันก็เลย มันก็เลยแบบค่อยๆได้ทีละอย่างทีละอย่างมันก็ต้องเรียนรู้ไปว่าเออแบบนี้เป็นยังไงยังไงจะใช้ยังไงอย่างเงี้ยก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันนะ ก็ไปดูในช่อง YouTube นะผมลงไว้สองตอนนะตอนที่บรรลุใหม่ๆอ่ามีตอนที่หนึ่งกับตอนที่สองนะแล้วก็ดูสภาวะ สภาวะที่เกิดขึ้น อีกคลิปหนึ่งนะก็ได้มั้งอืม มันมันจะไม่เหมือนในตำรา <laughs> ในตำรานี่มัน มันมันมันเรียงมันไม่ได้เรียงแบบนั้นน่ะ อย่างผมพูดในเรื่องของอ่าพระอริยะกับพระโสอ่าพระอริยะกับพระ พระโพธิสัตว์นะ ก็ญาณที่หนึ่งก็คือฌานหนึ่งนั่นแหละ มันก็ได้ได้ตั้งแต่สำเร็จปฐมฌานแล้วนะญาณที่หนึ่งเนี่ย แล้วระดับพระโสดาบันเนี่ยมันได้ถึงญาณสี่หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะญาณสี่นะ เปิดตำราดีไหม <laughs> ขอเปิดอากูก่อน ญาณ ญาณสิบหกนะ ญาณมีสิบหกนะ <coughs> อืม ก็คือโสดาบันเนี่ยจะได้ถึงแค่ อะไรนะจะเอาภาษาบาลี <laughs> ก็แปลมาให้ซะงั้นนะ เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ต้องเปิดตำราเทียบนะบางทีมัน อ่ามันมันปฏิบัติเข้าถึงแล้วอ่ะแล้วแล้วเรามาดูมาเทียบมาเทียบสภาวะอย่างเงี้ยมันมันจะเทียบได้ไง อ่าญาณที่หนึ่งก็คือนามรูปนะนามรูป นามรูปตัวเนี้ยมันได้ตั้งแต่ อ่าตั้งแต่บรรลุปฐมฌานแล้วนะบรรลุปฐมฌานแล้วนะ ถ้า ถ้า โสดาบันเนี่ยจะได้ถึงญาณสี่นะ อุพยะ นะอุทยพยานุสติ <laughs> อ่านยากจังเลยเนี่ยภาษาเนี่ย อุพยพยญาณนะจะถึงจะถึงตัวนี้นะจะถึงประมาณนี้นะโสดาบันกับสกิทาคามีเนี่ยจะได้ถึงฌานจะได้ถึงญาณสี่เท่านั้นนะส่วน ญาณห้าเนี่ยจะเป็นระดับพระอนาคามีขึ้นไปแล้วนะ ขนาดโสดาบันยังได้แค่ญาณสี่นะ <laughs> แล้วพระอรหันต์เนี่ยถึงญาณสิบหกอย่างเงี้ยก็คือเขาจะเขียนให้ให้อ่า อนาคามีกับอรหันต์เยอะนะเพราะว่า เพราะว่าตอนที่ ตอนที่สังคายนาพระไตรปิฎกเนี่ยก็มีแต่พระอรหันต์ใช่ไหม <laughs> เรื่องของโสดาสกิทาก็จะมีน้อยนะก็จะมีน้อยนะ ก็อุพยพยญาณก็คือการเห็นการเกิดดับไงการเห็นการเกิดดับของความคิดของร่างกายของทุกๆอย่างเนี่ยก็คือได้ญาณตัวนี้นั่นแหละ ก็นี่เปิดตำรา <laughs> เปิดอากูพูดให้เลยนะพูดให้เลยนะ อาจารย์หงขอสอบถามครับหากบรรลุธรรมเป็นอรหันต์หลังจากนั้นต้องเป็นยังไงต่อครับ หาไม่รู้ <laughs> ผมไม่ใช่พระอรหันต์นะ เป็นยังไงต่อหลังจากนั้นก็ต้องเป็นยังไงต่อก็แล้วแต่นะ เอ่อพระอรหันต์ท่านก็ต้องเรียนรู้สภาวะที่เกิดขึ้นนะหลังจากบรรลุธรรมแล้วนะอย่างพระพุทธเจ้าท่านก็เรียนรู้นะ ท่านก็ไปทำนั่นทำนี่ทีละเจ็ดสัปดาห์ทีละเจ็ดสัปดาห์ไงเพื่อทบทวนธรรมะเพื่อ เอ่อจะพูดกับผู้คนได้ยังไงอย่างเงี้ยท่านก็ไปลองท่านก็ลองทำ มันเป็นเองนะมันเป็นเองนะที่พระพุทธเจ้าหลังจากสำเร็จแล้วนะเจ็ดสัปดาห์เจ็ดสัปดาห์ทำอะไรบ้าง ก็ ก็เป็นเหมือนกันพระอรหันต์ก็ต้องทำอย่างนั้นแหละ ก็จะเข้าใจสภาวะไงท่านก็ทุกคนพระอรหันต์ทุกท่านก็จะทำเหมือนกันนะจะทดลองใช้ฤทธิ์เหมือนกันแหละ ก็อย่างสมัยพุทธกาลไงพอบรรลุธรรมแล้วปุ๊บเป็นพระอรหันต์แล้วก็จะย้อนกลับนะก็จะย้อนกลับมาที่แบบฌานหนึ่งสองสามสี่ขึ้นมาแล้วก็แต่ละสภาวะเนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไงการใช้ฤทธิ์ต่างๆเนี่ยก็คือท่านจะลองใช้หมดเลยนะจะลองใช้ดูว่าเออมันทำแบบนี้ได้ไหมมันทำแบบนี้ได้ไหมเงี้ย ก็เรื่องพวกนี้มันไม่มีในตำราหรอกนะ ถ้าต้องถามพระอรหันต์โดยตรง <laughs> ก็แล้วแต่ว่าท่านจะบอกหรือเปล่าแค่นั้นแหละว่าท่านเป็นหรือไม่เป็น หรือว่าท่านเป็นท่านอาจจะไม่บอกก็ได้เงี้ยก็แล้วแต่นะ แล้วแต่บุญบารมีของเราด้วยว่าเราจะได้เจอไหมแค่นั้นแหละ เจ้านั้นผลตอบรับเขาดีช่วงนี้ <laughs> เดี๋ยวก็ล่วงนะเดี๋ยวก็ล่วงนะกระแสเริ่มตีกลับละเดี๋ยวก็ล่วง